ครับทีนี้มาดูในคลิปที่2ต่อนะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเนินยานและเนินลับที่ ประยุกต์เข้าเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ มันจะคว่ำกันอยู่ระหว่างเหนือเส้นสมองและใต้เส้นสมองนะครับเป็นเนินยานและเนินลับจึงประยุกต์ความหมายเข้าอีกทีหนึ่งเนี่ยมาดูมือขวายิ่งเห็นได้ชัดในลักษณะการทำงาน ของวาสนา สีน้ำเงินแนวทางวาสนาทั้งนั้น ออกจากเนินจันทร์ออกจากเนินวิปริตเดี๋ยวการทำงาน มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆการเดินทางอยู่บ่อยๆนี่คือสูตรนี้ วิ่งเข้าหาเส้นตัวนี้เส้นชีวิตก็เป็นเส้นชีวิตเดินทางเข้ามานี้ เส้นตัวนี้วิ่งเข้าหาตัวนี้ มีเส้นนี้เข้ามาอีกนี่เป็นลักษณะการทำงานเพื่อคนอื่น ในตำแหน่งเนินโรคอีกทีหนึ่งนะครับ เร่งรีบทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎตามระเบียบของแผนงานที่ได้วางไว้เพราะมันยาว เป็นเส้นพุทธก็คือเส้นแผนการทำงาน มันก็ออกจากเส้นชีวิตด้วยนะเนี่ยเส้นตัวนี้ ออกจากเส้นชีวิตก็คือตัวตนตัวเองที่ต้องรับผิดชอบที่ต้องทำการวางแผนการทำงานมี เป็นคนเก่งครับมีความเก่งความสามารถสูงในลักษณะการทำงานมีไอเดียความสร้างสรรค์การทำงานด้วยนะครับ เส้นต่างประเทศเส้นเดินทางมันโยงวิ่งเส้นวิ่งเต้นด้วยเนี่ยทุกอย่างการที่เดินทางนี้มันจะมาในเรื่องของหน้าที่การงาน ไปเที่ยวไปในตัวเมื่อทำงานเสร็จก็ได้เที่ยวตามประเทศนั้นประเทศนี้บ้างนะครับ เขาทำงานอะไรทุกคนก็อาจจะสงสัยมาถึงตอนนี้ รู้แค่ว่าเป็นงานที่มันเกี่ยวกับกองถ่ายครับ นะกองถ่าย บริษัทใหญ่ๆนะของต่างประเทศนะ Warner Brothers อะไรประมาณนี้แหละ นี่แหละเส้นมันเลยบอกว่าได้ไปบ่อยได้เดินทางไกลๆบ่อยๆนะครับ ชื่อเสียงความสำเร็จได้มาจากความสามารถในตัวนี้เส้นอาทิตย์สีแดงยาวๆออกจากเส้นเดินทางก็คืองานที่มันต้องเดินหยิบจับยกเดินทำนั่นทำนี่บ่อยๆด้วย ดูที่เส้นชีวิตนี่คือเส้นชีวิตที่ค่อนข้างจะอ้อมนะครับอ้อมเข้าเนินสูง มีความเป็นตัวเอง มีโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่บ้างเหมือนกันนะ มีเกาะเล็กๆบริเวณนี้ หมายถึงว่าในอาณาเขตที่ บ้านที่อยู่อาศัยหนึ่งอาจจะมีบ้านแล้วมีสระว่ายน้ำหรือไม่ก็มีบ้านอยู่ใกล้ทะเลสาบนะครับ อยู่ใกล้หนองน้ำอยู่ใกล้ ที่มันไม่ห่างจากน้ำนั่นแหละ ส่วนเส้นสีส้มเนี่ยสีฟ้าข้างล่างเนี่ย จะเป็นอีกความหมายหนึ่ง สีส้มสีฟ้าโยงตำแหน่งนี้มันคืออริมันคืองานยุ่งยากมันคือความยากในการทำงานคือวิถีชีวิตการทำงานเริ่มด้วยต้นขึ้นมาจากความ ลำบากก่อนยุ่งยากก่อนคือวิถีชีวิตของเขาเนาะมันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับว่าทำอะไรแล้วมันไม่ถือว่าไม่ใช่ว่ามันจะง่ายสักทีเดียวนะ เพราะสัมพันธ์ถึงเนินโลกมันคือมีอุปสรรค มันมีสิ่งที่ ต้องบีบต้องเร่ง เจ้าตัวอยู่ แต่สิ่งที่ทำไปมันมีทั้งโชคดีด้วยเนี่ยมันมีโชคจากภายนอกนะครับโชคจากภายนอก แต่ก็สนุกกับการทำงานตื่นเต้นไปกับการทำงานเสมอเพราะว่าเส้นอาทิตย์ที่ยาวมันพูดถึงความอาทิตย์คือสิ่งแปลกใหม่สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจอยู่เสมอนะครับ มีเส้นจากเรือนอังคารสูงด้วยเป็นเส้นโชคเส้นแข่งขันเราสำเร็จนะครับคิดไม่อยากแข่งขันมันก็ต้องแข่งขันมันก็ต้องเร่งรีบก็คือตัวนี้ นี่อีกเส้นหนึ่งเส้นโชค ใครที่มีเส้นแบบนี้เข้าค้ำเนี่ย มันคือความสำเร็จที่ดีนะครับแล้วเป็นคนที่มีความชำนาญเพราะเส้นสีเขียวที่ออกจากเส้นชีวิตยาวเนี่ยคือความเก่งความชำนาญ บางอย่างที่เจ้าตัวมีนะครับนี่คือในลักษณะการทำงานหลักๆเงินดีเงินคล่องด้วยไหมเส้นวาสนาเนี่ย เป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินที่ดีแล้วก็จะร่ำรวยขึ้นด้วยมีเงินเยอะด้วยในอนาคตนะครับ อนาคตเมื่อนี้มีโอกาสตั้งงานของตัวเอง ฟอร์มเป็นทีมของตัวเองเป็นธุรกิจของตัวเองได้นะครับ เพราะในลักษณะการทำงานนี่อย่างหนึ่งก็คืออย่าไปทำด้วยตัวเองเชื่อตัวเองเกินไป มันต้องฟอร์มทีมกับคนอื่นมันต้องมีคนอื่นการทำงานร่วมกับคนอื่นนั่นแหละเพราะวาสนาเนี่ยมันคือคนอื่นบุคคลอื่นที่เข้ามาสัมพันธ์ในชีวิต ไม่ใช่ตัวตนอย่างเดียวไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่ลุยเดียว เพราะวาสนาไม่ได้เกิดที่เส้นชีวิตนะครับแต่เส้นสีแดงตัวนี้พูดถึงความดื้อความมั่นใจตัวเองนะครับ ก็คือเส้นสีแดงตัวนี้ นี่เส้นที่ขีดเอาสีแดงขีดไว้เนี่ย ปั๊บมานี่เนี่ย ถ้าพูดถึงด้านความรักต้องบอกว่าเป็นความรักที่ไปเรื่อยๆยังไม่จะคิดจะลงเอยกับใครเพราะเส้นหัวใจเนี่ย มีลักษณะซ้อนๆกัน หมายถึงว่าคบไปเรื่อย นะครับแล้วเส้นตำแหน่งนี้เสียหายเนี่ย คือ ถ้าเคยคบมันพูดถึงความผิดหวังแล้วถ้าเจอความผิดหวังก็คือไม่อยากสนใจแล้วไปเรื่อยๆแล้วแต่นะครับลักษณะแบบนี้เส้นมันจะเสียลงหักลงอยู่เนี่ย เลยเป็นแนวความคิดที่ว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก เท่าไหร่นะครับ มีไม้คุยก็คุยให้คบก็คบไปเรื่อยๆนี่ลักษณะแบบนี้นะ เพราะมันโยงกับหาความเชื่อ ของตนเองนั่นแหละนะครับนี่คือแนวทาง หลักๆคือการงานนั่นแหละที่มันจะเป็นตัวที่ว่าพลิกผันเปลี่ยนแปลงเดินทางบ่อย แต่เงินก็ดีนะครับ ประสบความสำเร็จมีทั้งเงินมีทั้งเกียรติมีทั้งชื่อเสียงก็ได้ถ้าทำเป็นของธุรกิจตัวเองก็ไปได้ มือนี้นะครับ ครับก็เอาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ